ไทยคืออะไรวะ
อันแน่นอนทันก็ทันไม่ทันไม่เป็นไรขอโทษด้วยนะคะให้เร็วเกินไปลอตเตอรี่ยังไม่เลยให้แล้วเอา
อยาก
โทษทีนะคะ ลอตเตอรี่เขาขายกันเกลือแล้วค่ะแม่เขาขายกันเกลือแล้ว
ใครอยากได้ตำนานกระดาษ เอ สี่ แม่เมลีสวยมากค่ะวันนี้
แม่แม่ไปหาซื้อได้แล้วนะคะลอตเตอรี่อ่ะ
มา
ไม่ใช่ว่าคือหนึ่งให้เร็วก็โดนด่าให้ช้าก็โดนด่า
ขอหนึ่งวิแป๊บนึงนะ
จะให้ค่ะเพราะคนเข้าไปซื้อลอตเตอรี่มีเขาหาซื้อได้มีเลขมันจะอั้นต่อให้ให้ในวันที่เปิดรับเลยมันก็อั้นค่ะนะคะแล้วอั้นไม่ได้อั้นแค่เลขหนึ่งคนเดียวอันนี้ต้องขอความกรุณาทำความเข้าใจด้วยเลขอื่นเขาก็อั้นนะคะอย่าโฟกัสแต่ตัวหนูเองเลยไม่หนึ่งเกิดสิบเก้าธันวาคมนี้ขอต้องปังค่ะแม่รักที่สุดเลยรักคนนี้ที่สุดเลย
อ่ะมาค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเรียกร้องมาเยอะกับตำนานกระดาษเอ
สามเกิดล่วงหน้านะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สี่เดี๋ยวอาจารย์จะให้กับตำนานกระดาษ เอ สี่ แต่ว่าวันนี้ยังไม่มีตัวเต็งตัวเต็งได้ของแม่น้ำหนึ่งไปแล้วนะคะ
ใครจะ
แต่วันนี้เรามาดู
ชอบหรือไม่ชอบหนึ่งไม่รู้นะแนวทางที่หนึ่งให้หนึ่งก็ยังจะให้เหมือนเดิมใครจะตามหรือไม่ตามหนึ่งไม่รู้เพราะหนึ่งพูดตั้งแต่วันที่หนึ่งพูดมาตลอดเลยชีวิตคนเรามันมีขึ้นแล้วมันมีลง
เออ พร้อมไหมคะ อ่ะฟังแม่น้ำหนึ่งก่อน
หนึ่งไม่ได้โฟกัสว่าชีวิตเราอ่ะมันจะต้องให้เลขเข้าตลอดถูกไหมคะอาจารย์
เออถูกต้องค่ะ
แต่ณณณตอนนี้หนึ่ง happy กับชีวิตแล้วที่หนึ่งสามารถทำสถิติให้หวยเข้าติดต่อกันสิบกว่างวดได้ในประเทศไทยยังไม่มีใครทำได้แบบนี้เราก็ดีใจแล้วที่ครั้งหนึ่งเราเคยทำได้แบบนั้นแล้วนะปัจจุบันหนึ่งก็ทำไมหนึ่งถึงตั้งสำนักขึ้นมาเพราะหนึ่งอยากให้ทุกคนได้ลองติดตามอาจารย์ท่านอื่นหรือคนให้แนวทางท่านอื่นที่อาจจะให้เลขได้แม่นกว่าหนึ่งและดีกว่าหนึ่งไม่อั้นด้วยหนึ่งจึงอยากให้ทุกคนลองติดตามอาจารย์เจมส์ติดตามแม่น้ำปั่นติดตามแม่ลูกแก้วติดตามเมลีติดตามเจ๊เต๋าเพื่อที่เป็นทางเลือกในการซื้อเอ้ตัวนี้เราชอบเราซื้อตัวนี้เราไม่ชอบเราก็ผ่านแค่นั้นเองนะคะส่วนตัวแล้วหนึ่งก็ยังพูดยืนยันคำเดิมว่าหนึ่งไม่สามารถรู้ได้ว่าเลขมันจะออกอะไรแต่ทุกอย่างเราให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้าชอบตามเลยไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะไม่ดราม่ากันเนาะนะคะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสปปลาวจ้า
ต่อ ต่อคือณณต่อจากเนี้ยหนึ่งจะไม่ได้จะไม่ได้มีการเขาเรียกว่าไม่ได้มีการตอบโต้ไม่ได้มีการออกมาด่าทอหรือเถียงเพราะว่าแล้วแต่ทุกคนจะสะดวกใจแบบไหนหนึ่งก็ happy กับการใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะคะหนึ่งแชร์ของใครคุณชอบแนวทางของคนนั้นคุณตามนะคะเพราะหนึ่งก็จะ
อืม
อันคืออะไรคะไม่รู้เลยอันนะอันนะพี่แอนนี่พี่แอนนี่ก็พูดเด็กอีกแล้วสามันเกิดขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อันคืออะไรไม่รู้เลยนะคะ อาจารย์สนับสนุนให้ทุกคนซื้อฉลากกินแบ่งนะคะ
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะถึงแม้รัฐบาลไทยกินแล้วจะไม่แบ่งเราก็ตามนะคะแต่เราก็ยังสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยอยู่
ใช่
นะคะ
เล็บสวยแม่เล็บสวยมากอ่ะโชว์อ่ะ
อุ๊ย
เออ นี่ชมกูบ้างก็ได้ไลค์กูเนี่ยเดี๋ยวนั้นไปชมไปแม่เขา
คือคือเล็บพี่แก้วอะ
ไหน
หนึ่งทำไม่ได้นะคะ
อุ้ยยาวมากเลยอะ
ถ้าล้างกีก็คือเม็ดหลุดไปเลยค่ะ
แรงมากนะคะฝากกดติดตาม
แม่จุดธูปวันไหนเออจุดธูปเดี๋ยวหนึ่งมาแจ้งอีกทีนึงค่ะนะคะ จุดธูปเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีนึงแต่เราพูดไปก่อน
แต่ของเราเจอกันวันที่สิบห้าของเราเจอกันวันที่สิบห้าบอกเลยว่าแม่สร้อยทองค่ะ
อันนี้ให้เขาแคปก่อน ให้เขาแคปก่อน ให้เขาแคปก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใครว่างเดี๋ยวเราจะพาแก๊งเราไป
สี่พัน สี่พันสี่ร้อยคนดู หนึ่งฝากติดตามเพจอาจารย์เจมส์สำนักเต็งหนึ่งไว้ด้วย
อ่ะ ใครแคปได้แคปไปเลยนะคะอันนี้คือแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะแม่น้ำหนึ่งให้มานะคะวันนี้ทุกคนฟลุกมาก
นะคะเพราะว่าปีนี้จะเป็นปีที่เราจะ เราจะมอบทั้งโชคลาภเราจะ
ปังมากเอาปังเลย
ช่วยเหลือลูกเพจในหลายๆรูปแบบนะคะตอนนี้หนึ่งอยู่กับอาจารย์เจมส์
เออ ติดตามแล้วค่ะ ลองดูกันไปค่ะลองดู
ไม่ได้อยู่แค่กับอาจารย์เจมส์ค่ะ
รักแม่สุดเลยแม่น้ำหนึ่งอ่า
มองไปด้านนอกนะคะแม่น้ำปั่นค่ะเมรีค่ะ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามอาจารย์เจมส์ด้วยนะคะทุกคน
ลูกแก้วค่ะพี่ลูกแก้วตัวจริงสวยมากบอกเลยค่ะ
เอาแม่น้ำหนึ่งพูดชื่อ
พี่ลูกแก้วตัวจริงสวยปังมากดีเมรีค่ะเมรีเนี่ยดูในกล้องเหมือนอ้วนตัวจริงน้ำหนักแค่สี่สิบห้าเองนะคะ
ฉัน เออก๊อตบอกว่าแม่น้ำหนึ่งพูด
ตัวจริงน้ำหนักสี่สิบห้าเอง
ชื่อฉันด้วย เอออ่ะ
แต่ว่าในกล้องอะเหมือนอ้วนนะคะแต่จริงๆตัวจริงตัวเล็กมากอันนี้คือแม่น้ำปั่นแม่น้ำปั่นเนี่ยดูในกล้องเหมือนตัวใหญ่จริงๆไม่ใช่นะคะสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าค่ะน้ำหนักสี่สิบแปด
ทุกคนแคปหรือยังคะ แคปแล้วก็
<laughs> โหดูย่อซะ ย่อเลยคือสวยมากเนี่ย
แม่น้ำหนึ่งค่ะ
สำนักเรานะคะสวยปังทุกคนค่ะสวยปังทุกคนสำนักเราฝากกดติดตามไว้ทุกคนเลยเดี๋ยวอีกสักอีกสักครู่หนึ่งจะขึ้นไลฟ์กับทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวฝากทุกคนเข้ามาช่วยกันกดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะดูกันว่างวดที่แล้ว
แม่
แม่น้ำปั่นมงลงใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเรามาติดตามชมกันว่างวดนี้รัฐบาลไทยแม่น้ำปั่นให้อะไร
มั่นใจมากด้วย
แล้วนี่ค่ะราชนีฮานอยทั้งสองคนค่ะ ราชนีฮานอยราชนีดาวโจนส์นะคะใครที่อยากได้แนวทางฮานอยและดาวโจนส์ติดตามไว้เดี๋ยวคืนนี้เราทำการไลฟ์สดกัน นะคะบอกเลยว่าปังแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราต่อเลยเดี๋ยวเราต่อเลย
พี่เมรีชุดสีฟ้าสวยมากสีชมพูอีก๊อตค่ะ
โป๊ยแยะ
โป๊ะนะมึง
ก็โป๊ะอ่ะ อ่ะ
ก๊อตบอกว่าแม่น้ำหนึ่งพูดชื่อก๊อตก๊อตต้องปังแน่นอนเออ
โอ้ยก็ ก็ต้องมามามาเจอกันนะคะก็จะรู้เลยว่า
สำนักเต็งหนึ่งมีแต่คนปังๆเลยแม่จัดไปค่ะลูก
อ่ะ ใครที่ติดตามงวดที่แล้ว
อ่ะ ติดตามแล้วค่ะ
งวดที่แล้วนะอาจารย์เจมส์ แม่น้ำปั่นให้สองแปดเจ็ด
เออ
มาสองแปดคือปังมาก แล้วพี่ลูกแก้วเนี่ยพี่ลูกแก้วเนี่ย
แม่น้ำปั่นครับแม่น้ำปั่น
พี่ลูกแก้วเนี่ยราชนีนี่เลยนะราชนีฮานอยฮานอยเข้าทุกวันวันนี้นะพี่น้ำปั่นเข้าหนึ่งแปด
อ่ะ เดี๋ยววันนี้ วันนี้พี่น้ำปั่นเข้าหนึ่งแปดนะคะวันนี้เราฟันหนึ่งกันอ่ะ
โอ้โห เข้าทุกวันจริงๆ
ใช่
วันนี้ของอาจารย์ก็ฟันหนึ่งค่ะวันนี้ค่ะทุกคนอ่านี่เป็นไงเราเจอตัวจริงเป็นๆเลยจับหน่อย
งวดนี้ใส่สีแดงค่ะใครแคปไม่ทันแคปหน้าจอนะคะ ใครไม่ทันแคปหน้าจอนะ
จะพูดอะไร ฝาก
งวดนี้หนึ่งชอบเลขหก
อ่าฝากกดติดตามแม่น้ำปั่นด้วยนะคะเพจแม่น้ำปั่นว่าอะไรนะคะ
หนึ่งฟันที่หกหนึ่งชอบเลขหก
แม่น้ำปั่นสำนักเต็งหนึ่งค่ะ
นะคะ
แม่น้ำปั่นสำนักเต็งหนึ่ง
หนึ่งชอบเลขหกหนึ่งฟันที่หก
นามสกุลเต็งหนึ่งกันทุกคนเลยนะคะ
นะคะบอกเลยว่านามสกุลเต็งหนึ่งชื่อนี้มีแต่คำว่าปัง
เรามีคนสวยกว่าอีกคนหนึ่งนะ ดูพี่ลูกแก้วพี่ลูกแก้วเมลีเมลีเมลีมาเร็ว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 แก๊งเรานี่มันปัง
แกงเราปลา
แก๊งเรามีแต่แบบอืม วันนี้แต่งหน้าฆ่ากูไปเลย
จะอั้นไหมคะไม่ทราบเลยค่ะนะคะไม่ทราบเลยว่าจะอั้นไหม
นี่ค่ะวันนี้พี่ลูกแก้วค่ะนี่ตำนานเจ้าแม่ฮานอยอ่า
แต่ว่าให้แนวทางให้เป็นให้เป็นแนวทางนะคะถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ ในส่วนของอั้นไม่อั้นเนี่ยหนึ่งไม่ทราบเลยค่ะ
อ่าเข้ามาแล้วสิบวันติดเป็นไงบอกแล้วเนี่ย
งวดนี้สีแดงค่ะงวดนี้สีแดงค่ะ
ฝากด้วยนะคะ ลูกแก้วขีดสำนักที่หนึ่งค่ะ
อ่าลูกแก้วขีดสำนักเต็งหนึ่งนะคะ
นี่ เห็นไหมเนี่ยเจ้าของเพจลูกแก้วเนี่ยดูค่ะดูนม
เออ
นมเท่าหัวหนึ่งเลยนะคะแล้วตัวจริงสวยมาก
ตัวจริงสวยมากทุกคนฝากกดติดตาม
ฝาก
ตัวจริง
ด้วยนะคะ
ด้วยนะค
สวย
สำนักเต็งหนึ่ง
ะ
มากๆเลยบอกเลยค่ะ
นะคะ ขาดไม่ได้เลยเมื่อกี้เราไลฟ์สดกันไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ
เดี๋ยวเรา
กับ
เมลี
กับ เมลีเมลีนี่แรงที่สุดเลยนะคะบอกไม่ใช่หน้าแบบเกินเลยนุก
เมลี เม จริงๆเนี่ย จริงๆเนี่ยคนที่ตามเมลีจะรู้ว่าเมลีให้ฮานอยแม่นมากแต่น้องไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเพราะ
สำหรับเมลีนะ
ใช่
งานน้องเยอะ
สวัสดีค่ะ
มากๆเลย
อ่
สวัสดีทุกคนนะค
นะคะ
า
เมลี
ะ
ฝากกดติดตามน้องเมลีด้วยนะคะ
ให้ฮานอยแม่น มากๆลาวกับฮานอย
โอ้ยแฟนมีมาดูด้วยอ่ะ
คนไหนคะก๊อตก๊อตอ่ะโอ้ยก๊อต
ชอบอ่ะหนูก็ชอบหนูชอบเลขนี้มากเลยหนูชอบมาก
เมลีบูเบเกอรี่
ชอบเลขนี้มากๆเลยอ่ะเต็งหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เบเกอรี่
ปังๆ
แม่เมลีเออเรียกแม่ได้ไงเรียกแฟนสิ
เออเรียกแม่ได้ไงก๊อตให้เกียรติด้วยนะ
ฝากกดติดตามเพจอาจารย์เจมส์ให้หนึ่งปักหมุดด้วยนะอันนี้เดี๋ยวฝากติดตามน้องเมลีเดี๋ยวอีกสักครู่เราทำ
ขอบคุณนะคะ
น้องเมลีเพจน้องเมลีคือเมลี
เราจะขึ้นไลฟ์กับเมลีนะคะ
สำนักเต็งหนึ่งชื่อนี้มีแต่ความปังค่ะ
สำนักเต็งหนึ่งค่ะ เอ
ค่ะ
อนะคะ
อย่าให้เยอะเลขจะอั้นมากค่ะเออหนึ่งก็ให้แบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามันอั้นแล้วหรือทำให้คุณไม่พอใจต้องกราบขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าที่ที่ไม่อั้นก็มีนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
บอกแม่น้ำหนึ่งเรียกชื่อหนูหน่อยแม่ คิดถึงทุกคนมากๆค่ะก๊อตบอก อ่ะแม่น้ำหนึ่งเรียกชื่อเรียกชื่อน้องกิตหน่อยค่ะ
ถ้าซื้อได้ ได้เลยค่ะน้องกิต
อ่านี่แม่บอกแม่
ต้องค้างชื่อไหมคะค้างชื่อค่ะโอนสองร้อยค้างชื่อค่ะ
เออ อ่ะอีกิตโอนมาสองร้อยเดี๋ยวแม่น้ำหนึ่งค้างชื่อ
ไม่ได้เนาะ แม่ตีนะแม่ตีไม่ได้เลยแม่ตีแม่อยู่ข้างล่างแม่ทุบหลังนะแม่กัดฟันแล้วตอนเนี้ย
ก๊อต